มีความถามว่าฉีดปากแล้วต้องรู้สึกยังไง บางคนเขาชอบแบบเป็นก้อน เราก็อย่าไปนวดเขามากเงี้ยเราก็ต้องเช็คเขา ว่าเขาโอเคไหม อันนี้ชอบเป็นก้อนไหม ให้มันเป็นก้อนงั้นไม่กดมากโอเค คนที่ไม่ได้มีปัญหามากอาจจะไม่ได้ใช้ฟิลเลอร์หมดนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวดูว่าถ้าเหลือเราจะไปใส่ตรงไหนได้บ้างนะคะ
ขึ้นอีกได้ไหมถ้ามันยกได้ก็ยก
ได้ก็เห็นบอกว่าไม่เอายกมาก นี่เป็นลักษณะการฉีดของหมอคือคนไข้ต้องเช็คไปด้วยเนาะเพราะว่าคนที่สองหน้าทุกวันน่ะ คือตัวคนไข้เองอ่ะ
มันก็เติมตลอดค่ะ
อยากให้มันเป็นยังไง ตรงกลางอยากให้มันเป็นยังไง
จริง
ให้แต่งวันนี้เหรอหรือยังไง คืออยากให้มันนูนแบบข้างล่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ขอยกตรงนี้อีกนิดนึงใช่ไหมหรือยังไงอ่ะอีก 0.2 ไม่พอสิไม่พอใส่ตรงกลาง ถ้าไปยกอันนู้นแล้วอะ
ไม่เป็นไร
ยกก่อน ก็ต้องคุยบอกคนไข้นะคะว่ายาไม่พอค่ะหรือจะเปิดอีก1 ซีซี อะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าให้ฉีดแบบแฟชั่นได้ไหมก็ฉีดได้ ก็แล้วแต่คนไข้บอกแต่หมอก็จะเตือนว่า อะไรคือความพอดี <laughs> ไม่ได้บอกอย่างที่เคยทำคลิปไปเนาะฟิลเลอร์ปากมันเป็นความชอบส่วนตัวจะสายฝอสายเกาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราเลือกก็แค่คุยความต้องการอันนี้พูดเผื่อคนที่ไม่ได้มาฉีดเนาะเวลาเราฉีดอะไรเงี้ยเราก็คุยกับหมอเข้าไปว่าจะเอายังไงต้องการถ้ามีรูปมาบอก ก็จะง่ายมากขึ้นอย่างเมื่อกี้ก็ถามว่ามีตัวอย่างไหมอยากเป็นดิวอิสรา เป็นดิวยังคะ หรือยังไงคะ หรือไงชาเหรอ